สิริสุพระมัสดุพระพุทธศาสนายุการ นับจำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2,555 พระพรรษาปัจจุบันสมัย วันนี้จัดว่าเป็นปัจจุบันวาร มีนัยยะอันจะพึงกำหนดนะด้วยประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอกาสนี้จะได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา อเยียดโยม เจตาบันฟังเทศน์ฟังธรรมในการวันนี้ นั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมก็เป็นความสุข ฟังธรรมะให้เกิดความสุขกายสบายใจ ญาติโยมที่มาร่วมกันประกอบฌาปนกิจศพในวันนี้ ต่างคนต่างมาหลายที่หลายทาง บางก็มาจากบ้านไกล บางทีก็มาจากบ้านไกล สุดแล้วมาแสดงความเสียใจให้กับท่านเจ้าภาพที่เสียบุคคลอันเป็นที่รัก นั้นวันนี้จะขอชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา พอสมควรแก่กาลเวลาให้ญาติโยมได้ฟังพอสมควรแก่เหตุ ในเรื่องของความตาย ไม่มีใครอยากต้องการ พระก็ไม่ต้องการ เณรก็ไม่ต้องการ โยมก็ไม่ต้องการ แต่ในเรื่องเราหลีกเลี่ยงซึ่งความตายไม่ได้ ก็คือมัจจุราช ในเรื่องของความตายนี้ ไม่มีใครอยากจะหลีกเลี่ยงมัน แต่ในเมื่อทุกคนต้องประสบแล้ว เราจะหาทางแก้ไขได้อย่างไร เราจะหาทางละวางจากความตายหรือหลีกเลี่ยงได้อย่างไร มันก็หาทางไม่ได้ นั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในเมื่อคนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของความตายอยู่แล้ว เราจะทำยังไงให้มันมีความสุข ในเมื่อตายไปแล้วก็มีความสุข ไม่มีความเดือดร้อนนอนทุกข์ ญาติโยมที่ฟังเทศน์ฟังธรรม ก็ให้เรารู้ว่าเราก็ได้สร้างสมคุณงามความดีเอาไว้เยอะๆ สร้างสมคุณงามความดีเอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูเป็นตัวอย่าง ทำดีให้ลูกเห็น อยู่ให้ลูกเห็นได้เป็นว่าเราตอนเรามีชีวิตอยู่เราได้สร้างสมคุณงามความดี แม้ตายไปก็มีคนเสน่หาอาทรคิดถึง นี่ญาติโยมพ่อโยมแม่ที่มาร่วมกันฟังเทศน์งานศพในวันนี้ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่จะเจอกันพอแต่งานศพเรามาก็เจอกันเป็นอย่างนี้เราเจอกันก็เพื่อจากเราพบกันเจอกันก็เพื่อจากลามาเผาศพเสร็จต่างคนต่างกลับต่างคนต่างแยกกันเรามีโอกาสได้เจอกันตอนที่มีงานศพนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในเมื่อของคนเรา พบกันเจอกันก็เจอจากอย่างเช่นเขาจากไปวันนี้แต่เรา จากกันเราก็มีโอกาสที่จะพบกันอีกแต่ท่านลูกหลานเจ้าภาพวันนี้ที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไม่มีโอกาสได้หวนคืนกลับมาอีกให้ได้ดูว่านี่แหละนะในเรื่องของความตายเป็นอย่างนี้อย่างโบราณนักปราชญ์บัณฑิตมีโบราณนักปราชญ์บัณฑิตเขากล่าวไว้ว่า พอตัว เราตายอะไรเราติดผัวเมียญาติมิตรนะไปด้วย หรือไม่รักกันพระจะตื่น พอเราล้มตายเขาก็พากันกลัวถึงมีสมบัติ บรมมาจากละมีเกียรตินติศักดิ์ จำต้องทิ้งขาดลมลงไปกลิ้งมาเป็นไม้พอง รักกันปราณจะเดิน เมื่อเราล้มตายเขาก็มา กลัว นี่แหละโยมพอตัวเราตายทรัพย์สมบัติพี่น้องเขาก็ไม่ไปกับเรา เราก็ตายจากคนเดียวในเมื่อของคนเราเกิดมา ต้องตายเป็นผีทุกคน เราหนีไม่พ้นในเรื่องของความตายอยู่แล้วจะหนีไปไหนจะขึ้นบกไปอยู่ในห้องแอร์ อย่างห้องพัดลมอะไรต่างๆเหล่านี้เราหนีไม่ได้ในความตาย นั้นญาติโยมที่มาฟังเทศน์ฟังธรรมก็ต้องประสบเช่นเดียวกัน เราประสบแต่เราจะประสบทุกคนแต่ขึ้นที่อยู่ว่าจะช้าหรือเร็วบางท่านบางคนญาติโยมถกเถียงปัญหาธรรมกับลูกเณรว่าลูกเณรว่าคนที่ตาย เกิดมาตายแต่มีบุญมันไม่ใช่หรอก เกิดมาตายมันมีบุญโยมก็ถกเถียงว่าลูกเณรก็คิดต่อไปว่าโยมคนที่เขา เกิดมาตายมันไม่มีบุญมันมีบุญแค่ได้เกิดแค่นั้นเองแต่คนที่เกิดมามีอายุยังไม่ตายยังพอได้ฆ่าสัตว์บ้างทำบาปบุญบ้างนี่ก็มีโอกาสแต่คนที่เกิดมาแล้วตายเขาไม่มีบุญเขามีบุญแค่ได้เกิดแค่นั้นเองนั่นเนี่ยคือคนเราเกิดมาแล้ว จะทำคุณงามความดีให้มาก เพราะชีวิตของคนเราไม่กี่ปีกี่เดือนก็ตายแล้ว เมื่อของคนเราเกิดมาก็ต้องตาย ก็ต้องทำคุณงามความดีไว้ อย่าไปประมาท เพราะชีวิตคนเราเกิดมาไม่แน่นอน ไม่จีรังและก็ไม่ยั่งยืน บางทีเกิดมาอายุ 40-30 ปี ตายก็มี บางญาติบางโยมตายตั้งแต่เป็นเด็กก็มี 10 ปี 16 ปี 20 ปีอะไรเหล่านี้ก็ตายก็มี นั่นในเรื่องของความตายพูดถึงแล้ว เราก็ไม่ควรที่จะไปประมาท ว่าเราเป็นเด็กยังไม่ตาย เราเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวยังไม่เฒ่าชราแก่ชราก็ยังไม่ตาย คอยเข้าวัดก็ได้ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาวัยรุ่นก็เกิดอุบัติเหตุรถนะ รถเสียอุบัติเหตุทางบ้านพระครูทางไปทางบ้านน้องไผ่น้อย นั่นเกิดอุบัติเหตุรถ ก็คือว่าตรงนั้นอาจจะเป็นที่อะไรไม่รู้ แต่ในเมื่อ เกิดอุบัติเหตุเมื่อรถเสียหลักแล้ว ไม่ได้ดูรถคันใหญ่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุก็ตายได้ อย่างที่หลายเดือนที่ผ่านมามีโอกาสไปเยี่ยมโยมที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ ก็ไปถึงก็เห็นคนไข้คนไข้คนป่วยคนเจ็บคนไข้มากมาย ก็คิดว่า เอ๊ะทำไมคนป่วยคนไข้มันมากแท้ อยู่วัดก็ไม่รู้พอไปโรงพยาบาลเนี่ยก็เห็นว่าโอ้นี่แหละเป็นเรื่องของสังขารธรรมดา ก็เลยนึกถึงธรรมะพุทธเจ้าว่านี่แหละความเจ็บป่วย เป็นไข้เป็นโรคเป็นอะไรก็เป็นธรรมดา นี่ก็เป็นเรื่องของสัจธรรมความชีวิต เกิดมาทุกคนต้องตาย ใครจะค้ำฟ้าอนิจจาก็ หลีกเลี่ยงพลัดพราก เราเจอกันแล้วเราก็จากกัน ไม่มีสิ่งใดที่จะถาวรจีรังยั่งยืน แม้แต่คนที่เรารักก็เช่นเดียวกันญาติโยม เราก็ไม่ได้ว่าจะอยู่ด้วยกันตลอด ตอนแรกๆอาจจะรักกันอยู่ บางคนบางท่านก็คิดว่าจะตายตาม ลูกเณรก็เลยถามไปว่าโยมจะตายตามจริงหรือเปล่า โยมเขาบอกไม่ตายตามหรอก ก็แล้วแต่คนตายแล้วก็มีผัวใหม่ได้ มีแฟนใหม่ก็ได้ ปัจจุบันนี้มันก็เยอะแยะนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้โยมเห็นว่า นี่แหละคนเราเกิดมาหากินทั้งชีวิต เหลือกระดูกอยู่แค่ถ้วยเดียวชามเดียว หากินมาทั้งชีวิต 40-50 ปี ก็สุดท้ายตายแล้วก็เหลือแต่กระดูก จะเก่งเป็นมหาราชาหรือมหาโจรก็ทิ้งกายสกล อยู่ที่เชิงตะกอนก็คือเชิงเมรุ นั่นในเรื่องของพญามัจจุราช มันไม่ได้จีรังเอาชีวิตของคนเราให้เลี้ยงไว้ให้มันขุนให้เราเชื่อ เมื่อความกิเลสยอยุจนเกินไป ลูกหลานญาติมิตรมีความรัก พ่อแม่ก็ต้องดูก่อนนะโยมเนอะ ว่าเขาควรที่จะคบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ บางญาติบางโยมลูกหลานญาติโยมหลายคนหลายท่านที่มาฟังเทศน์วันนี้ ก็คิดว่าให้เขามีความรักไป ให้แต่งงานตั้งแต่อายุเป็นเด็ก 17-18 เหล่านี้ ซึ่งปัจจุบันสังคมญาติโยม สังคมปัจจุบันนี้ก็มีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี แต่ปัจจุบันนี้เด็กเขาไม่ไปในทางที่ดีหรอก เขาไปในทางใดล่ะ เขาก็ไปในทางที่เราที่ชั่วที่เกิดความสุข เช่นสูบ ยาบ้าสูบอะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะ ก็ไม่รู้ของเขาเพราะไม่เคย นั้นญาติโยมที่ฟังเทศน์ฟังธรรม ก็ให้เราเห็นว่านี่แหละนะ โลกมันก็เปลี่ยนไปตามนั้น คนเราก็ไม่ควรที่จะเปลี่ยน เราไม่ควรที่จะเปลี่ยนไปตามโลก เพราะโลกของเรามันก็เร่าร้อนอยู่จะเพลิงกิเลสเพลิงอวิชชา คือการเกิดทุกข์ ต่อมาก็คือความทุกข์โยม สะท้อนให้โยมเห็นว่าเราทุกข์จากสิ่งใด แล้วเราจะละได้อย่างไร เมื่อมีความทุกข์โยมอยู่ใกล้วัดก็มาพิจารณาปองเมนก็ได้ นี่ปองเมนวัดป่ารุ่งอรุณที่โยมมานี่ก็พิจารณาปองเมนว่าบางทีมันอาจจะปงก็ได้ นี่ก็ญาติโยมก็ร่วมทำบุญไว้ ตอนนี้วัดรุ่งอรุณกำลังสร้างโบสถ์โยมก็ร่วมทำบุญเอาไว้ เพราะชีวิตของคนเราเกิดมาก็อยู่ได้แต่บุญ มีเรื่องหนึ่งเล่าให้โยมได้ฟังว่า พ่อเขามางานศพกินเหล้า แต่ลูกเขาไม่ได้กินเหล้า บังเอิญ ลูกสาวมารับพ่ออยู่ที่วัด พ่อก็เลยกินข้าวอิ่มแล้วมาเล่นการพนันอยู่วัด ลูกสาวไม่ได้กินข้าว พอดีกลับออกจากวัดไปเกิดอุบัติเหตุหน้าวัด รถก็ล้มทีนี้ ลูกสาวกินข้าวอิ่ม แต่ทำไมไม่ตาย พ่อกินข้าวอิ่มแล้วแต่ทำไมตาย เนี่ยก็ให้โยมได้คิดว่าคนเราก็เกิดมาก็ไม่ควรที่จะไปยึดอะไรจนเกินไป เพราะโลกทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามนั้น จะเอาแบบเดิมไม่ได้โยม คือบางทีก็เราก็คิดแบบเดิมโยม แบบเก่าๆมันไม่ได้ เราก็ต้องคิดว่าโลกมันก็เปลี่ยนไปอย่างนี้ นั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมกันฟังเทศน์ฟังธรรม วันนี้ก็เป็นโอกาส เรามีโอกาสได้ฟังเทศน์ฟังธรรม มีโอกาสได้เข้าวัดเข้าวา มาร่วมกันประกอบคุณงามความดี ก็ทำไว้ ชีวิตของคนเราเกิดมา มันก็ไม่เที่ยง เป็นไปตามสังขารล่ะ คือบางทีเฒ่าชราแก่ชราก็เจ็บขาบ้าง ปวดขาบ้าง ปวดหัวคิดมากบ้าง ก็เฒ่าชราแก่ชรา บางคนอายุ 50-60 ก็เฒ่าชราแก่ชราเหมือนอายุ 80 นี้เราให้ยิ้มไว้ไว้โยม บุรีรัมย์เมืองไทยเราเป็นเมืองยิ้ม เมืองชาวพุทธ ที่ชาวพุทธก็เป็นสยามเมืองยิ้ม แต่ก่อนเขาเรียกว่าสยามเมืองยิ้มอยู่โยม แต่ปัจจุบันนี้เขาไม่เรียกว่าสยามเมืองยิ้มแล้ว เขาเรียกว่าสยามเมืองโกรธ นะ ก็ขอฝากไว้ให้โยมได้คิด แสดงธรรมเทศนามาสมควรแก่กาลเวลา จึงขอยุติการแสดงพระสัทธรรมเทศนาลงไว้แต่เพียงแค่นี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ สุ นนะริโยนยามโสนทยานเนนนะนานาต้องขอลาโยมแล้วตั้งเสียงนะก็แหบมาก็แสบ ขอแห้งลากันก่อนแล้วโยมนั่ง เป็นแถวมาร่วมกันฟังเทศด้วยเจ ศรัทธา ฟังเทศนะนา มาร่วมกัน ทำบุญอุทิศไปหา บุญจง เห็นใจให้บุญนำมาอยู่ที่นาว วันเรื่อง นั้น แล